บทบาทเป็นไงบ้างคะสำหรับเรื่องนี้
เอ่อเรื่องนี้ค่ะก็ได้รับบทเป็นดรวิการดาค่ะก็ก็เป็นเมียหลวงนะคะตามชื่อเลย แล้วก็ดีใจค่ะที่ได้มาเจอพี่น้องพรสุดาเพราะว่าต้องบอกว่าพี่น้องพรสุดาเนี่ยเป็นครูการแสดงของจุ๋ยคนแรกเลยจุ๋ยเข้าวงการมานะคะแล้วก็พี่น้องถ่ายทอด inner ข้างในอะไรเงี้ยตั้งแต่ที่เรายังเป็นเด็กแล้วแบบยังรับอะไรไม่ได้นะพี่น้องแบบถ่ายทอดมาให้เรารู้สึกว่าเราเข้าใจในการแสดงมากยิ่งขึ้น วันหนึ่งพอเราเติบโตขึ้นมาในวงการแบบผ่านมาเป็นสิบกว่าปีแล้วได้กลับมาร่วมงานกับผู้มีพระคุณอีกครั้งหนึ่งก็ก็ดีใจมากค่ะ
เรียกว่าตอบติดต่อมานี่ตอบตกลงเลยเหรอ
คือจุ๋ยบอกว่าจุ๋ยอยากเล่นอยู่แล้วจุ๋ยยินดีรับแน่นอนค่ะแต่ว่าคิวจุ๋ยจะป่วนๆนิดนึงคือคิวจันทร์อังคารพุธจุ๋ยจะมีรายการด้วยจุ๋ยถ่ายอยู่สามรายการนะคะมันก็จะเยอะมากดังนั้นถ้าเกิดแบบยอมรับเงื่อนไขด้านคิวได้จุ๋ยก็ยินดีจุ๋ยยินดีเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
แล้วอย่างนี้แบบต้องแยกคิวอะไรยังไง มีเวลาแค่ไหน
คิวก็ป่วนนิดนึงอย่างเดือนนี้ก็มีให้เขาได้คิวเดียวอะค่ะก็เลยกลายเป็นคิวบวงสรวงอะไรเงี้ยคือก็ต้อง ต้องพยายามหาคิวกันมาให้ได้ค่ะเพราะว่าพอรับแล้วก็ต้องรับผิดชอบให้เต็มที่ที่สุดนะคะอืม
กดดันยังไงไหมคะเรื่องนี้ด้วยความที่เป็นรีเมคด้วยเหมือนอันที่แล้วก็ทำไว้ดีเหมือนกัน
ดีมากค่ะเวอร์ชันเอ่อเวอร์ชันก่อนนะคะที่นักแสดงท่านท่านท่านก่อนๆเล่นไว้ก็ดีมากดังนั้นความกดดันมันมีอยู่แล้วค่ะแต่ว่าก็จุ๋ยก็เคยผ่านละครรีเมคมาบ้างดังนั้นเอ่อไอความกดดันเนี้ยมันจะเป็นพลังมากกว่าในการที่เราจะทำการบ้านหรือว่าการจะเล่นละครออกมาให้ให้ให้ได้ดีแต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะมันก็คือตัวตนของเรา มันจะเป็นการแสดงในเวอร์ชันเราเออเป็นแนวเราค่ะแล้วก็คุณผู้ชมก็เป็นผู้ตัดสินมากกว่าว่าเอ้ยเวอร์ชันไหนอะไรจะสนุกกว่าแต่ว่าถ้าถ้าดูกันแบบว่าไม่ต้องแบบเปรียบเทียบก็อาจจะมีอรรถรสมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่จุ๋ยคะก่อนหน้านี้ขอโทษค่ะมีข่าวว่าบทนี้เป็นของพี่แพนเค้ก
พี่แพนเค้กอืม
ดร.วิการดาคะไม่น่าจะใช่ค่ะเพราะว่าตอนที่จุ๋ยได้รับการติดต่อมาเนี่ยจุ๋ยยังไม่ทราบเลยว่าพระเอกคือใครแล้วก็ ออนอินคือใครนะคะตอนที่ได้รับการติดต่อก็บอกว่าอยากให้จุ๋ยเป็นเมียหลวงแล้วจุ๋ยก็บอกว่าคนอื่นเป็นใครก็บอกว่ายังไม่ได้วางตัวบอกว่าถ้าจุ๋ยเป็นดร.วิการดาจะได้หาทุกคนมา มาแวดล้อมมาด้วยกันอะไรเงี้ยให้มันเข้ากันอะไรเงี้ยค่ะก็น่าจะเป็นจุ๋ยเป็นดร.วิการดาตั้งแต่แรกค่ะเพราะว่าจุ๋ยว่าผู้ใหญ่อาจจะมองเห็นว่าตอนเป็นสายน้ำผึ้งมันมันเป็นแนวนั้นไปแล้วอะไรเงี้ยไม่งั้นเดี๋ยวมันก็จะซ้ำซากกันอีกอะค่ะก็อยากจะให้เป็นแนวอะไรที่มันมันเปลี่ยนแปลงมากกว่าค่ะ
ค่ะพอมีรายชื่อในพันทิปมันก็บอกว่าแบบพี่จุ๋ยไม่เหมาะสมเป็นแบบดรวิการดา
ก็ก็มาดูกันนะคะตอนสายน้ำผึ้งจุ๋ยก็ไม่เหมาะสมอะไรจุ๋ยก็ไม่เหมาะสมเพราะว่ามันเป็นความคิดที่ที่มันก็มีทั้งคนบอกว่าดีเออดูแซบดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรืออาจจะแบบว่าเอ้ยจะใช่เหรออะไรเงี้ยมันเป็นแนวความคิดในโลกโซเชียลซึ่งเราก็ต้องต้องยอมรับนะคะว่าเขาจะไปพูดอะไรก็ได้แต่ว่าณณตัวเราเนี่ยเราก็ต้องทำหน้าที่ของเราให้เต็มที่ที่สุดนะคะเพราะว่าเล่นเรื่องนี้จุ๋ยบอกเลยว่าจุ๋ยกลับมาเล่นกับผู้มีพระคุณจริงๆค่ะ
พี่จุ๋ยเหมือนพี่ป๊อกเขาเล่นไว้ดีมากๆกดดันไหมคะ
ก็ ถ้าเป็นคำว่าพี่ป๊อกก็กดดันอยู่แล้วแหละพี่ป๊อกเล่นดีอะค่ะดินดีจริงๆอะนะคะซึ่งซึ่งเราก็ต้องทำให้มันเต็มที่ในแบบของเราอะค่ะอืม
นี้กลับมาร่วมงานกับบ้านเก่าอีกแล้ว
ดีใจค่ะดีใจค่ะคืออย่างที่บอกว่าจุ๋ยกลับมาเรื่องนี้ก็ได้กลับมาทำงานกับผู้มีพระคุณนะคะแล้วก็ได้มาทำงานกับคน เก่าๆที่เราเคยร่วมงานกันเมื่อสมัยเด็กๆค่ะก็ก็ดีใจที่ได้เห็นหน้าค่าตาคนเดิมๆที่ที่เราได้ทำงานคุ้นเคยกันมาแล้วก็อย่างที่บอกค่ะว่าเวลาผ่านไปมันก็จะเป็นเครื่องการันตีเองค่ะว่าสิ่งที่จุ๋ยได้พูดไว้เมื่อแต่ก่อนที่จุ๋ยได้ เปลี่ยนที่ทำงานหรืออาจจะได้อยากจะพัฒนาตัวเองวันหนึ่งจุ๋ยสามารถที่จะมาทำงานได้เพราะว่าจุ๋ยไม่ได้มีปัญหาอะไรกับใครนะคะแล้วก็จุ๋ยรู้สึก อยากจะทำงานร่วมด้วยเสมอแล้วก็อยากจะตอบแทนพระคุณถ้ามีโอกาสไม่ว่าทางใดก็ทางหนึ่งจุ๋ยอยากจะทำตรงนี้อยู่แล้วอะค่ะ
เรียกว่าลบคำครหาตอนที่โดนหาว่าเนรคุณต้นสังกัดเดิมอะไรอย่างเงี้ย
อันนั้นก็เป็นสิ่งที่ทุกคนก็จะต้องวิพากษ์วิจารณ์กันอยู่แล้วนะคะยุคสมัยนี้วิพากษ์วิจารณ์แรงกว่ายุคสมัยจุ๋ยอีกนะคะก็มันก็เป็นอะไรที่เราก็ต้องยอมรับอะค่ะว่าในการตัดสินใจของเราแต่เราเชื่อว่าในการตัดสินใจของเราเราคิดดีทำดีแล้วเราก็อยากที่จะพัฒนาตัวเองจริงๆแล้วเราก็ได้ปรึกษาทุกอย่างแล้วแล้วก็ชีวิตเราหลังจากที่เราได้ตัดสินใจมันก็มีอะไรดีๆเข้ามาแล้วก็จะมีการเปลี่ยนแปลงของตัวเองที่ที่เรารู้สึกว่ามันก็เป็นชีวิตที่สนุกสนานหรือว่าชีวิตที่ได้พัฒนาการอะไรเงี้ยแล้ววันหนึ่งเราได้กลับมาทำอะไรที่เอ่อเราได้กลับมาทำงานคู่พี่คุณอีกครั้งมันก็เป็นสิ่งที่ดีอะค่ะเพราะว่าจุ๋ยไม่ได้คิดอะไรไม่ดีอยู่แล้วนะตอนนั้นค่ะ
เห็น
งานเยอะอย่างนี้มีเวลาดูแลเรื่องหัวใจ
<laughs> ก็มีบ้างก็มีบ้างก็ต้องแบ่งเวลาค่ะ
เออได้เจอกันบ้างไหมคะ
เจอบ่อยเลยกองเกมมายาค่ะอืม
เออเล่นด้วยกันอยู่แล้ว
เล่นด้วยกันอยู่แล้วค่ะ
ล่าสุดไปที่เกาหลีด้วยกันด้วย
เป็นไงบ้าง
ใช่ค่ะเออก็เป็นทริปที่สนุกดีค่ะแล้วก็ไปหลายวันก็ได้ทำอะไรหลากหลายแบบได้กินได้อะไรแบบเหมือนเราใช้เวลาในการพักผ่อนเพราะว่าถามว่าปีที่แล้วทำงานหนักมากแล้วก็สิ่งที่จะได้พักผ่อนเนี่ยมันจะมีแค่ช่วงปีใหม่สงกรานต์คือมันไม่มีไม่กี่ช่วงเราไม่สามารถที่จะลายาวๆได้ค่ะเพราะเราต้องทำงานอันนั้นก็จะเป็นอะไรที่แบบเต็มที่เหมือนแบบไปกลับเป็นเด็กอีกครั้งอะไรเงี้ยเห็นอากาศหนาวๆเห็นหิมะก็โอ้ยวิ่งลิงโลดอะไรเงี้ยค่ะ
เหมือนมีรูปหวาน
ได้พูดเพราะว่ามีหลาย
มุ้งมิ้งมาก
มุ้งมิ้งเหรอ นี่พยายามแบบเลือกรูปที่มันดู ดูห่างๆแล้วนะ
ๆ
แสดงว่ามีใกล้ชิดกว่านี้
ความมุ้งมิ้งก็มีผู้จัดการมาร่วมแซมแบบให้มันลดลดดีกรีลงนิดนึงเลย
<laughs> ไม่เราไปเราไปกันเป็นหมู่คณะอะไรเงี้ยเราก็ต้องมีรูปหมู่บ้างอะไรเงี้ยส่วนรูปคู่ก็อาจจะแบบว่าสำหรับเอ่อแฟนแฟนคลับบ้านคู่อะไรอย่างเงี้ยอืม
เก็บไว้ดูสอง จริงๆมีจริงๆรูปที่ถ่ายมามีหวานกว่าที่ลง
<laughs> มันมันมีบางรูปที่ยังไม่ได้ลงอะค่ะอืม
จะลงให้ฟินกันไหม
บางอย่างก็เก็บไว้ดูเองก็ได้
เป็น moment ของเราสองคน
<laughs> ไม่หรอกจริงๆก็เป็นแบบถ่ายสนุกๆอะค่ะเพราะว่าเพื่อนไปเยอะแล้วก็แบบเหมือนทุกคนแบบถ่ายรูปสวยมากอะไรเงี้ยเราก็อยากจะมีภาพที่มัน art art สวยๆเก็บไว้อะค่ะก็เป็นวิวเป็นอะไรเงี้ย
พี่จุ๋ยมีคอมเมนต์อะไรที่มาป่วนๆเราบ้างไหมคะ
ของขวัญให้กันไหม
อะไรนะคะเอาอะไร
ทริปนี้มีของขวัญให้กันไหมคะ ของขวัญแลกกัน
ของขวัญแลกกันเหรอไม่ไม่มีอะค่ะส่วนใหญ่จะเป็นหาของกินมากกว่าเออแบบเป็นทริปกินมากๆเลยเพราะว่าเราต้องใช้พลังงานอากาศหนาวเราต้องเดินเยอะอะไรเงี้ยค่ะดังนั้นของกินเวลาเจอปุ๊บเนี่ยจะแบบทุกอย่างจะแบบหมดลาบไปในพริบตากินดึกถึงประมาณตีหนึ่งตีสองอะไรเงี้ยค่ะคือแบบกลับมาที่แบบเฮ้ยน้ำหนักตัวแบบนิดนึงขึ้นมานิดนึงค่ะ
ล่าสุดพี่พุฒก็รับสถานะว่าคนที่ใช่บอกว่าพี่จุ๋ยคือคนที่ใช่
อืม <laughs> ตามที่พุฒบอกเลยค่ะว่าจุ๋ยก็ไม่แน่ใจว่าพุฒให้สัมภาษณ์อะไรไว้บ้างนะคะแต่ว่าทุกวันนี้ก็ต้องบอกว่าแฮปปี้ดีมีความสุขดีค่ะได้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 เจอคนที่คุยภาษาเดียวกันทัศนคติเดียวกันพูดกันรู้เรื่องในทุกๆเรื่องอะค่ะ
ใช้คำว่าแฟนได้เลยไหม
เขาใช่แล้ว
ก็เป็นคนที่เราอยู่ด้วยแล้วก็มีความสุขที่สุดนะคะแล้วจุ๋ยก็ไม่ได้คุยกับใครก็คุยอยู่คนเดียวค่ะ
รอให้ผู้ชายเขาพูดก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ดีกว่าเราเป็นผู้หญิงค่ะ
เขาบอกว่าปีใหม่นี้สถานะอาจจะขยับขึ้นขั้นเป็นแฟน
ลองไปถามเขาดูว่าเป็นยังไงค่ะ
ถ้าเขาว่าใช่เราก็ว่าใช่นะคะ
ใช่เลย
ถ้าเขาว่ายังไงเราก็ว่าอย่างนั้นเออ
วาเลนไทน์นี่คือเตรียมงานคู่เยอะมากเลย
<laughs> ว้ายวาเลนไทน์อ่ะเป็นคิวละครนะคะจุ๋ยก็ไม่แน่ใจว่าว่าจะรับได้ไหมเพราะที่ผ่านมาก็มีติดต่องานคู่บ้างอาจจะติดปัญหาเรื่องคิวเอ่อเรื่องวันเวลาอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยากที่จะรับงานคู่ค่ะแต่ถามว่าอยากรับไหมก็อยากรับค่ะอยากอยากได้ไปงานด้วยกันบ้าง
แต่ว่ามีแฟชั่นคู่เซตหวานเตรียมไว้วาเลนไทน์เยอะ
มี เออใช่มีแฟนโอ้ยที่น่ารักขอโปรโมทเลยแล้วกันนะคะก็จะมีแฟชั่นหนึ่งหนึ่งเล่มค่ะคือหนังสือดิฉันค่ะที่ถ่ายกันก่อนที่จะบินไปเกาหลีค่ะก็ก็ฝากดูด้วยเพราะว่าก็เป็นผลงานของช่างภาพที่ที่จุ๋ยประทับใจมาอยู่แล้วนั่นคือพี่จอร์จธาดาก็เป็นแนวแฟชั่นในแฟชั่นมากๆไม่ไม่แบบไม่ได้หวานอะไรมากเป็นออกแนวที่แบบว่าดูเท่ๆ art art กันนะคะ
แต่ดูเซ็กซี่แบบ วีจี
จริงๆใส่หมดทุกอย่างอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าใช่แต่ว่าแค่แบบเอาลงจากไหล่เท่านั้นเองค่ะก็ไม่ได้แบบเซ็กซี่ขนาดนั้นรับได้พอรับได้
อ้อมกอดที่อบอุ่นนิดนึง
เออ อะไรนะคะ
อ้อมกอดที่อบอุ่น
<laughs> แหม ภาพเดียวออกมานี่แซวได้ขนาดนี้เลยเหรอก็ติดตามค่ะเพราะว่ามีหลายภาพในในแฟชั่นเซตนี้อะไรเงี้ยค่ะก็ก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันค่ะ